ตามหาตามหา
อ๋อ <laughs> แล้วถ้าหนูไปโผล่หน้าบ้านพี่จะตกใจป่ะคะ
เออ โผล่หน้าบ้านตามหาเจอก็เทพไปแล้วครับ ถ้าตามหาเจอก็เทพไปแล้วยอมรับเลยซิโรราบ โอ้
เออค่ะ
เออ อ่า ดู Love Sick มันดู Love Sick มาตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ค่ะดูตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ครับผมแล้วชอบใครเป็นพิเศษไหม
อ๋อชอบเงินค่ะ
ชอบพี่เงินเหรอ ชอบในความดำใช่ไหมดำและแทงและสตัน
ใช่ค่ะ <laughs> ชอบชอบตอนยิ้มค่ะพี่น่ารักดี
เออใช่เงินเป็นคนยิ้มมีเสน่ห์มากอีกอย่างหนึ่งรู้จะบอกความลับของเงินอย่างหนึ่งครับเงินชอบหนังเรื่องเรียกเขาว่าอีกามากครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเจอหน้าเขาแล้วเรียกเรียกเขาว่าเขาเป็นชื่อพระเอกมันชื่ออะไรนะจำชื่อพระเอกมันไม่ได้เคนจิเออถ้าเดินเข้าไปแล้วเรียกว่าพี่เคนจิเท่านั้นมันจะมีความสุขมาก
<laughs>
น่ารัก
จริงเหรอคะพรุ่งนี้หนูจะไปงานที่ไอเนี่ยพอดีเลยสยามพอดีเลยอะ
อืมนั่นแหละไปเจอก็บอกว่า
เดี๋ยวลองไปเรียกดูนะคะพี่
บอกว่าพี่เคนจิมันจะหันกลับมาบอกว่า ใครเรียกเคนจิ
เขาจะไม่โดดต่อยหนูใช่ปะ
ไม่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 เป็นคนที่บ้าเป็นแบบว่าบ้าหนังต่อสู้แบบนักเรียนต่อสู้กันมากครับเป็น สายนักเลง มีความมีความเป็นอยากอยากเป็นนักเลงญี่ปุ่นสูงอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับอืม โอเคมีอะไรจะพูดกับ
เขาต่อยหนูหนูบอกว่าพี่คิมให้มาพูดนะ
เออบอกไปเลยไม่ต้องกลัวเขาไม่ต่อยหรอกเขาจะต่อยเธอทำไมจะบ้าหรือ
เอาก็เผื่อแบบว่าเป็นชื่อที่เขาไม่ชอบแล้วพี่หลอกให้ไปเรียกไง
อ๋อไม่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 เคนจินี่ของจริง ถามไอซีฟ้าได้จริงๆ อืม เออ
โอเคค่ะพี่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
เอค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เย้ สรุปคนที่เทพๆขึ้นคิวเร็วๆเนี่ยไม่มีใครที่เป็นเฟนคลับผมจริงจังเลย คนหนึ่งก็มาโปรโมทห้อง อีกคนหนึ่งก็เป็นชายแท้แถวเนี้ยอีกคนหนึ่งก็เป็นเซียนเกม สรุปแล้วไอ้ เฟนคลับผมจริงๆจังเนี่ยไม่ขึ้นมา เหรอครับ นี่ผู้ชายล้วนๆแล้วผู้หญิงก็เป็นเฟนคลับหนูเงินนั่นเองโอ้โหขอบคุณมากบ้านอยู่ใกล้กันเฉยๆนะครับอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะครับโอ้ยโอกาสหน้าเนี่ยใครอยากจะขึ้นมาคุยกันแบบนี้นะฮะตัวอย่างก็สามารถที่จะส่งตุ๊กตาหิมะ เข้ามาได้ snowman หนึ่งตัวนะครับ <coughs> ก็จะขึ้นมาพูดคุยกันได้เนาะขำๆนะราคาไม่แพงครับง่ายๆก็อยากให้พูดคุยกันอยากให้สนิทสนมกันเฮฮานะครับแต่ว่าถ้ามิกิขึ้นมาก็ เอาล่ามมาด้วยนะ <laughs> ขึ้นมาก็เอาล่ามมาด้วยนะครับ แนะนำนะครับ พี่คิมมาสุราษฎร์ใช่เปล่าใช่ครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พี่อาร์ตทำงานส่ง บัตรประชาชนมาแล้วเพราะว่าเขาต้องใช้บัตรประชาชนในการซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะฮะน้องบอกนะครับ ทั้งสี่คนนับหนึ่งสิบเออ เออ